สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ เหมือนเดิมเช่นเคยครับ มาอัปเดตงานก่อสร้างให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ไปกันเลย เป็นงานก่อห้องพักแดนเซอร์ครับ กำลังก่ออยู่ชั้น 2 ครับ สวัสดีครับ โอ้ย บ่ได้มาถ่ายโดนเลย คิดฮอด คิดฮอด จนว่าสิแล้วหนีปาแล้ว โอ้ย บ่ได้มาอัปเดตเลย ผมก็อยู่เลาะๆ แล่ๆ แถวนี้แหละพ่อ ผมบ่ได้มาถ่าย พี่น้อง FC เพิ่นก็จ่มอยู่ว่าผมคือบ่ถ่ายเบิ่งแน่ว่าซั่น สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 ช่วงนี้งานก่อเนาะ
ครับ กระโปรงหก
ไปงานเนี่ยครับ ก็อยู่เลาะๆ แล่ๆ แถวนี้แหละ บ่มีหมู่เนาะ เข้ามาแล้ว เออ คือเงียบแท้ สิเว้านำผู้ใดเนาะวะ ครับ โอ้ ถือว่า นี่ก่อจักมื้อแล้วพ่อนี่
สามสี่มื้อ
สามมื้อ โอ้ ถือว่าได้หลายเติบ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
มื้อนี้ก็สิจักหน่อย
สั่งงานทางโทร พี่เล็ก พี่เล็กบ่ครับลุง ไปพ่อ เอาพี่เล็กโทรมาพอดี
ครับ ครับผม ครับ
มื้อนี้
กระเบื้องที่เขามื้ออื่นบอกแม่หน่อย เบื้องของกลางหนูเนี่ยมันเป็นตะว่างได้บ่ มันมีสีหยังเขา
ครับ
มันไปหมู่สร้าง
ครับ ครับ
กระจก
เหลือแต่ช่างฝ้า ผมว่าจะฟ้าวเอาเข้าไปหยัง คันเข้ามาแล้ว ช่างฝ้ากับกระเบื้องมันก็ มันสิบ่นั่นติ ให้เขาเฮ็ดฝ้าแล้วก่อนเป็นหยัง เหลือแต่สีเลยบ่ เหลือหลายแล้วครับ
พี่เล็กโทรมาพอดีครับพี่น้อง เดี๋ยวรอคุยกับพี่เล็กจักหน่อย
ข้างในแม่นเบิดแล้วครับ
บรรยากาศภายในครับผม
มองไอ้หน้าจั่ว มองไอ้โค้งที่มาก็บ่ทันได้เฮ็ด กำลังสิเดินเฮ็ดอยู่ หม่องนั่นก็บ่ทันได้นั่นเด้ ผมไปเบิ่งทันได้แล้ว อันนี้เขาจะเฮ็ดหน้าตัด
แล้วนะห้องนั้นแม่หนูเบิ่งเมื่อวานนี่เขาว่าน่าสิแล้วแล้วเดะพ่อห้องนั้น
เดี๋ยวผมย่างเบิ่งเดี๋ยวผมโทรหาเจ๊อีกเทื่อนึง
เดี๋ยวพ่อพี่เล็ก เอา <laughs> วางซ้ำโอ้ย
เดี๋ยวนะครับผมจะโทรหาอีกแล้ว
ไอ้เอา พี่เล็กบ่ไอ้พ่อเดี๋ยวเราพาเบิ่งงานไป
นะครับ
บ่สิไปเบิ่งงานบุดะนั่น
ก่อนคันฟ้าบ่แล้วปูเพื่อมันก็บ่
<coughs> แม่นครับต้องเฮ็ดงานทางบนก่อน ทางล่างยังเฮ็ดทีหลัง ไปดูในส่วนของ ห้องซ้อมดนตรีครับผม เลย
ห้องนี้แล้ว ห้องนี้แล้วแม่นอยู่
หมอฟ้าติ
ครับเหลือแต่เขาเฮ็ดแล่นสี
อ๋อมันจะ โอ้
มาเฮ็ดความ
แน่นอน งานฝ้า เรียบร้อยแล้วของใหญ่ ห้องโถงใหญ่ฝ้าเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ ก็จะเป็นในส่วนของ งานกระเบื้องเนาะพ่อเขาเนาะ
ที่นี่กระเบื้องทั้งเขา
อ๋อ
ที่นี่กระเบื้องทั้งที่เขามาอย่างนี้
อ๋อเคลียร์ทำความสะอาดเนาะ
ครับ
อันนี้เราไปของทางที่
นั่นเหลือห้องหนึ่งแค่แล้ว
อ๋อ นี่แล้วงานฝ้าเรียบร้อยแล้ว นี่ครับทีมฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือเก็บรายละเอียด งานฉาบงานนี้เรียบร้อยแล้วเหลือ
เหลืออยู่ห้องเดียว
ครับเหลืออยู่ล็อกเดียวด้านหน้า ห้องฝ้า
ครับ
อ๋อถ้าเขาสิเอากระเบื้องเขาไปส่งก่อนเดี๋ยวอันสร้างกระเบื้องจั่งให้เขาเขาก็ได้แต่ว่า
ครับ
เดี๋ยวรู้สิเขาสิฟ้าวอันนี่ล่ะฟ้าวปูฟ้าวขัดก่อนนี่ล่ะ
ครับ
พี่เล็กมาตรวจงานแล้วเด้อเนี่ย
ที่หลัง
เว้าอยู่หน้ากล้องนี่นี่
ไผค่ะ
อาจารย์โอครับ
ฮัลโหลค่ะ
อ้าวเว้ากับพี่กับน้องแหน่ อยู่หน้ากล้อง
จ้าพอดีอัน พี่เจ้ากระเบื้องเขาอันนี้ค่ะพี่ก็เลยให้พอดีแล้วไปตรวจงานป่านะคะ
ครับ ก็โอเคเรียบร้อยแล้วพี่เล็กก็ถือว่า 80% นั่นแหละเหลือล็อกเดียวเหลือห้องเดียว
โอเคจ้ะพอดีเลยว่าสิแล้วไป
สำหรับงาน
แม่บ้านไปทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวกระเบื้องเขาไหมคะ
เริ่มปูเลยบ่ครับพี่เล็กมื้อนี้
ก็สิเขาเฮ็ดฝ้าแล้วค่ะเดี๋ยวฝ้าเขาอันสิโป้แล้วก็ขัดก็สิเอาเขาเลย
อ๋อเหลือโป้เหลือขัด
ทำความสะอาดเขาทำความสะอาดเอากระเบื้องเขา
เพิ่นอาจสิติดบ่เป็นมือนะคะ
ครับครับครับ โอเคครับ
ครับ ผมจะให้เขาให้ความสะอาดเอากระเบื้องเอากระเบื้องไว้ของกลางนี่เนาะครับหน้าบันไดนี่
ไปเบิ่งทางพุ้น รถไถบืนอยู่ อืดๆๆอยู่ เพิ่นเฮ็ดอิหยัง โอ้ อันนี้สิเป็นการก่อตัวนี้ งานก่อห้องเก็บของ อ๋อ เออ ยังเหลืองานตกค้างหม่องนี้เนาะ งานก่อห้องเก็บของ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ ก่อห้องน้อยนี่เนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
ก่อห้องน้อยนี่เนาะ
ครับ แม่นครับ มันไปห้องเก็บของมันเนี่ย
ครับ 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 นี่เป็นสเต็ปต่อไปครับ ไปดูเบื้องด้านบน ดูมุมบน เบิ่งเพิ่นเกต เพิ่นเฮ็ดอิหยัง นี่ครับ ในส่วนของอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราถมดินครับ มาถมฮอดกกยมมาซั่น หลังบ้านอาจารย์น้อย แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังสเต็ปต่อไปก็จั่งรอชมกันครับ นี่เป็นการถมดินสร้างแลนด์มาร์คของอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา ให้มันกว้างขวางขึ้นกว่าเก่าครับ พัฒนาไปเรื่อยครับ ไม่หยุดยั้งครับผม พาพี่พาน้องมาอัปเดตเช้านี้ครับผม ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันเด้อ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด แสดงอยู่ที่อำเภอบ้านแฮด บ้านหนองมะเขือ ตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นครับ กำลังเตรียมความพร้อมครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปสเต็ปต่อไปก็สิไปไลฟ์สดไปถ่ายทางซาวด์เช็คกลองใหม่หลังจากเอาไปเฮ็ดนำอาจารย์ช้างมา ให้มันคืนระบบ คืนเต็มระบบ ก็สิมาลองเบิ่งอีกก่อน เตรียมความพร้อมก่อนเดินทางไปทำการแสดงที่อำเภอบ้านแฮดครับ เพื่อบ่ให้มีข้อผิดพลาด ให้มันแล้วจากนี้ ให้มันจบจากนี้เลย จั่งบ่มีปัญหาอยู่หน้างาน เดี๋ยวสเต็ปต่อไปเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ